สวัสดีคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสาระแชร์ คลิปวิดีโอสั้นเนื้อหากระชับดูแลเข้าใจ แหล่งข่าวเช็คได้กับสตางค์ณัฐวัฒน์บุญจิรสวัสดิ์นะครับ วันนี้นะสตางค์จะมาพูดถึงพี่น้องเกษตรกรนะครับที่กำลังจะได้รับเงินเยียวยา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท โดยเฉพาะใครที่ไม่มีบัญชีธนาคารธกส หลายคนกังวลว่าเอ๊ะเราจะได้เงินไหม วันนี้เรามาดูคำตอบกันนะครับ ก่อนที่จะไปดูข้อมูลอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง satangmedia และอย่าลืมกดติดตามโดยเฉพาะกระดิ่งด้วยนะฮะ ถ้าคุณกดกระดิ่งคุณจะไม่พลาดคลิปวิดีโอที่เป็นประโยชน์กับตัวคุณผู้ชมครับ อ่ะ เรามาดูกันดีกว่านะครับ สำหรับคนที่เป็นธกส ไม่สำหรับใครที่เป็นเกษตรกรนะครับ แล้วไม่มีบัญชีธนาคารธกส จะได้รับเงินเยียวยา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทหรือไม่ ล่าสุดนะครับทางธนาคารธกสนะครับได้ออกมาแล้วบอกว่าได้แน่ๆนะครับ แล้วก็จะเร่งดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของเกษตรกรให้เร็วที่สุด โดยเฉพาะใครที่ลงทะเบียนแล้วผ่านการตรวจสอบแล้ว จากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ก็จะได้รับเงินจากกระทรวงการคลังไปเลยครับมันก็จะแบ่งกลุ่มเกษตรกรนะครับเป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรกคือใครที่มีบัญชีเงินฝากกับธกสนะครับ คุณจะได้รับเงินตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมเป็นต้นไป ย้ำอีกครั้งใครลงทะเบียนด้วยบัญชีธนาคารธกสนะก็จะได้รับเงินตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมเป็นต้นไป แต่สำหรับพี่น้องเกษตรกรท่านอื่นนะครับที่ไม่มีบัญชีธนาคารธกสนะครับ วันที่ เจ็ด พฤษภาคมนี้ เขาจะมีการเปิดเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม ให้คุณนะครับแจ้งบัญชีเงินฝากธนาคารไหนก็ได้ที่เว็บไซต์นี้เลยนะครับ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ของธกส ชื่อว่า ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม วันที่ เจ็ด พฤษภาคมนี้ ถ้าคุณผู้ชมทำไม่เป็นหรือว่าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะครับ แนะนำวันที่ เจ็ด พฤษภาคมนี้เข้ามาที่ channel ของสตังค์นะครับ จดไว้ตรงปฏิทินเลยว่าดูวิธีการเข้าเว็บไซต์นี้จาก channel satangmedia นะครับ เดี๋ยวสตังค์จะทำคลิปวิดีโอนี้ให้กับพี่น้องเกษตรกรในวันที่ เจ็ด พฤษภาคมเลยครับ จากนั้นหลายคนถามว่า เอ๊ะ จะไปที่ธนาคารได้ไหม ตอนนี้นะครับ ธนาคารก็ขอร้องให้กับพี่น้องเกษตรกรเนี่ย ไม่จำเป็นต้องไปสาขาของธนาคารนะครับ เพราะว่ากำลังหลีกเลี่ยงการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า อยู่ดังนั้นแล้ว ก็ปฏิบัติตามกฎของธนาคารจะดีกว่านะครับ สำหรับคำถามที่บอกว่าไม่มีบัญชีเงินฝากธกสได้เงินไหม ตอบไปแล้วนะครับ ได้เงินเหมือนกันในต้นคลิปที่ผ่านมาและสำหรับใครที่ใช้ธนาคารธกสและมีบัตร เอ ที เอ็ม ถ้าได้เงินมาแล้วหลังจากวันที่ สิบห้า พฤษภาคม จะใช้บัตร เอ ที เอ็ม นี้กับตู้อื่นถอนเงินได้ไหม บอกได้เลยว่าคนที่ถือบัตร เอ ที เอ็ม ของธกสน่ะสามารถถอนเงินตู้ไหนก็ได้ทุกธนาคารเลยนะครับ ถ้าคุณได้มาแล้วสามารถถอนตู้ไหนก็ได้ โดยใช้บัตร เอ ที เอ็ม ธกสครับ นอกจากนี้แล้วใครที่มีตู้ธกสอยู่ที่บ้าน แต่อุ้ยลืมเอาบัตร เอ ที เอ็ม มาทำไง คุณสามารถใช้โทรศัพท์มือถือที่มีแอปพลิเคชัน ธกส A-Mobile ถอนเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของตู้ธกสได้ โดยไม่ต้องใช้บัตร เอ ที เอ็ม ได้เลยนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับ เคลียร์นะ ใครที่มีบัญชีธกส จะได้เงินหลังจากวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ส่วนใครที่ใช้บัญชีธนาคารอื่น วันที่ เจ็ด พฤษภาคม แจ้งบัญชีธนาคารของท่านณเว็บไซต์เยียวยาเกษตรกร ดอทคอม นะครับ และนอกจากนี้คุณจะได้เงินตั้งแต่เดือนพฤษภา มิถุนา กรกฎา เดือนละ ห้าพัน สาม เดือนไปเลย หมื่นห้าพัน นะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์อมรินทร์ทีวีนะครับ คุณผู้ชมอยากติดตามข้อมูลเพิ่มเติมหรือเช็คข้อมูล สามารถคลิกไปได้นะครับ เว็บไซต์สตังค์ทิ้งไว้ให้ใต้ล่างแล้ว และยืนยันว่าสามารถเช็คแหล่งข่าวได้นะครับ หากคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์กับตัวคุณอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง satangmedia และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอที่เป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมนะครับ